ย่าจิตน่าจะ แถมกะทิมาให้ด้วยเนาะ มีก็แตงไทยอ่ะ ไม่ยอมเอากะทิมาให้ด้วยอ่ะ โอเคแบ่งกันกิน นี่ข้าเอา รังไข่ไว้ตรงนี้จะได้อยู่ที่ต่ำๆเวลา กระโจนลงก็จะได้เซฟ นะลูกนะเวลาลูกเจ้า โตออกจากไข่แล้วจะได้เซฟไม่ต้อง กระโจนลงให้เจ็บตัว ติ๊กน้อยเหลือ4ตัว โอเคละโอเคละ เดี๋ยวข้าไปเอาอุปกรณ์ก่อน เอาอุปกรณ์ก่อนนะลูก โอ้มันชอบแตงเลย เสียดายย่าจิตไม่เอากะทิมาด้วยนะ ให้แต่แตงไทย ไม่ใส่กะทิมาด้วย ชูชี ชูชี กินรอบบ่ายเลยลูก เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวข้าไม่ได้เตรียมมาไง เพราะเองได้รอบเช้าแล้วเนาะรอบบ่ายไม่ได้เตรียมมาให้ โอเค ไม่ได้เตรียมรอบบ่าย โอ้อุปกรณ์ไม้พร้อมนะครับ ตาแก้วเพิ่น ตัดให้เรียบร้อย โอเคละ จะได้ทำพนัง กั้นตรงนี้ ตามที่แปลนไว้นะครับ ตีจากจุดนี้ เครื่องไปตรงลำน้ำเหมืองฮะ หมามันคงไม่ลุยน้ำมั้ง นะ ถ้าหมาลงลุยน้ำได้ก็จะเอา ปวดหัวกับมันนะงึดหัวตีดินหรอวะ มันคงไม่อาจหารถึงขั้นลงลุยน้ำเพื่อจะไปกัดไก่ละมั้ง เดี๋ยวทำจรดตรงนี้นะครับ เนี่ยจากแนวตรงนี้นะครับ จากแนวต้นโกศลนี่ แนวโกศลนี่นะครับ ไปหารั้วเสารั้วนั่นนะครับ แนวโกศลต้นนี้นะครับ จะลดแนวเสารั้วนั้น ทำเป็นบานพับเปิดปิด ห้ามไม่ให้หมาดุร้ายผ่าน แต่คน เทพไทยเทวดาพูดผี ผ่านได้เหมือนเดิม ไม่ปิดกั้น คนมาก็เปิดแอดออกได้ แต่หมาคงไม่เปิดแอด <laughs> แต่คนนี้ก็เปิดแอดผ่านไปได้ อย่างเรามาเลี้ยงไก่เราก็เปิดฟ้าบ ทำเป็นวงวาดมันตรงนี้นะครับ แบบหมุน ออกไอเดียไว้ละ แปลนไว้ละ ตาแก้วขนมไม้ เก็บไว้เรียบร้อยนะครับ ตามแนวนี้ ละเมียดเมียดไว้เรียบร้อยไม่เอาเกะกะ เพราะแนวตรงนี้ชามันเดินนะมันเดินชุกชักชุกชัก คืนปิดกั้นเหมือนเก่า ไปเข้าฝันแน่ว่าอ้าวผ่านบ่ได้แฮมแล้วนะ ได้ปวดหัวละ ต้องมาได้รื้อให้มันละ ถ้าไปเข้าฝันบอกเลขหวยที่หนึ่งก็ยังแควน ถึงวันนี้ให้ข่าวมันให้โชคนะ ได้มานิดหน่อย ซื้อรัฐบาลไม่ได้ ไม่ถึงที่หนึ่ง ซื้อ065ไปหา605ไม่มี ไปเล่นใต้ดินดักไว้ได้หน่อยนึงอ่ะ ได้พอเป็นออเดิร์ฟน้ำจิ้มครับไม่ได้เยอะไม่ได้มากมายอะไร แต่ยังดีที่ยังได้หน่อย โอเคครับ เดี๋ยวไปทำเล้าไก่ต่อนะครับ คลิปนี้จบไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่ำก่อน เดี๋ยวตะวันพบค่ำ ยามเย็น เดี๋ยวค่ำก่อน แถวนี้ไม่มีแสงไฟนะมืดซึมลืมนะ